สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดธรรมมูลวรวิหารครับ ตำบลธรรมมูล อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับ ตามประวัติแล้วนะครับ วัดธรรมมูลวรวิหารครับ สร้างอยู่บนไหล่เขาครับ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เขตอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งนะครับ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้น เป็นวัดที่กษัตริย์แห่งวงสุโขทัยครับ พระร่วงนะครับ หรือพระมหาธรรมราชาเป็นผู้สร้างครับ มีหลักฐานก็คือนะครับ พระพุทธรูปบูชาบรรจุอยู่ในองค์พระเจดีย์ที่พังลงมานะฮะ และพระเครื่องนะครับ พระร่วงนะครับ เป็นจำนวนมากเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือมีใบเสมาคู่ครับ เป็นศิลปะสมัยอยุธยาเป็นหลักฐานนะครับสำหรับพระพุทธรูปนั้นเป็นศิลปะสมัยสุโขทัยครับ ซึ่งผู้สร้างวัดได้นำมาประดิษฐานไว้ ในทะเบียนวัดได้ระบุประมาณพ.ศ. 2120 ครับ เป็นปีที่สร้างวัดนะครับ กำหนดไว้เพื่อความสมบูรณ์ครับ เดิมวัดนี้ตั้งอยู่บนพื้นราบตรงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาในปัจจุบันเลยนะครับ เมื่อแม่น้ำได้เซาะตลิ่งพังเข้ามาครับ จึงย้ายเสนาสนะมาจัดสร้างขึ้นบนไหล่เขาครับ อันเป็นที่ตั้งในปัจจุบันนั่นเองนะครับ น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ บริเวณหน้าวัดธรรมมูลนะครับ ถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ นำไปใช้ในพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาด้วยครับ ตรงนี้เป็นบันไดขึ้นวิหารหลวงพ่อนาคนะครับ ทั้งสิ้น 565 ขั้นครับ ตรงจุดนี้คือศาลาเสด็จประพาสต้นนะครับ ด้านหน้าของเราคือพระอุโบสถครับ ช่วงที่ถ่ายทำคลิปนะครับ มีการก่อสร้างหลังคาอยู่นะครับ ณ ขณะนี้ พระอุโบสถมีความสวยงามครับ เก่าแก่นะครับ ตรงจุดนี้จะเป็นพระวิหารนะครับ ภายในวิหารนะครับเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อธรรมจักรครับ พระพุทธรูปปางห้ามญาติครับที่ประทับบนฐานรูปดอกบัวครับงดงามด้วยศิลปะประยุกต์นะครับสมัยเชียงแสนตอนปลายถึงสุโขทัยตอนต้นครับผสมกับสมัยอยุธยานะครับมีรูปพระธรรมจักรปรากฏอยู่กลางฝ่าพระหัตถ์เบื้องขวาครับซึ่งคาดกันว่าเป็นความคิดของช่างสมัยนั้นนะครับที่ตั้งใจสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ให้มีเครื่องหมายแห่งมหาปุริสลักษณะนะครับหรือลักษณะมหาบุรุษ32 ประการนะครับตามคติอินเดียเช่นในฝ่าเท้ามีจักรลักษณะนะครับมีลายตาข่ายในฝ่ามือฝ่าเท้าครับข้อเท้าเหมือนสังที่ตั้งขึ้นครับคางเหมือนคางราชสีห์เป็นต้นนะครับ เราเดินเข้าไปในพระวิหารนะครับ ความงดงามนะครับภายในพระวิหารครับ องค์หลวงพ่อธรรมจักรนะครับ วัดธรรมมูลวรวิหารนะครับ มีการจัดงานประเพณีนมัสการปิดทองหลวงพ่อธรรมจักรครับ อันเป็นงานประจำปีนะครับ โดยทางวัดได้กำหนดขึ้นปีละ2ครั้งครับ คือในเดือน 6 ครับ ระหว่างวันขึ้น 4-8 ค่ำนะครับ และในเดือน 11 ครับ ระหว่างวันแรม 4-8 ค่ำครับ รวมครั้งละ 5 วัน 5 คืนครับ ในงานจะมีมหรสพสมโภชนะครับ ตามประเพณีนิยมทั่วไป ในอดีตนะครับ เมื่อมีงานประเพณีนมัสการปิดทองครับ คราวใดนะฮะ จะต้องมีงานแข่งเรือในลำน้ำหน้าวัดด้วยนะครับ แต่ประเพณีนี้ได้ล้มเลิกไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2505 ครับ นอกจากนี้ทุกวันแรม 11 ค่ำเดือน 11 ของทุกปีครับ ทางวัดได้จัดให้มีงานประเพณีตักบาตรเทโวอีกด้วยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เป็นบันไดขึ้นทางหน้าวัดนะครับ ขึ้นมาจากริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ ตรงนี้จะมีระฆังให้ตีด้วยนะครับ เวลาเปิดนะครับให้เข้าชมนะครับ 8 นาฬิกาตอนเช้านะครับ ปิด 18 นาฬิกาช่วงเย็นครับ 6 โมงเย็นครับ เราเดินเข้ามาด้านหลังแล้วนะครับ ตรงจุดนี้จะเป็นเจดีย์800 ปีครับ บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะครับ ลมเย็นสบายนะครับ อยู่ตรงเชิงเขานะครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย เข้ามาด้านหลังก็จะเป็นส่วนของศาลาปฏิบัติธรรมนะครับ เราเข้ามาในส่วนของพระวิหารนะครับ ส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านซ้ายมือเราก็จะเป็นประตูทะลุไปส่วนของด้านหน้านะครับ องค์หลวงพ่อธรรมจักรนะครับ ตรงจุดนี้เข้ามา ก็จะเป็นรอยพุทธบาทครับ โครงสร้างอาคาร มี ความเป็นเอกลักษณ์ เก่าแก่มากๆนะครับ ตรงจุดนี้คือพระประธานนะครับ ประตูตรงนี้นะครับ ด้านขวามือสามารถทะลุไป ด้านส่วนของด้านหน้านะครับ ของพระวิหารได้ครับ เดินออกมาด้านหน้านะครับ ในส่วนของพระอุโบสถครับ มีความสวยสดงดงามมากนะครับ ภายในพระอุโบสถครับ ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นโรงทานนะครับ สามารถดื่มน้ำฟรีได้นะครับตรงนี้ และจะมีอาหารนะครับ เป็นโรงทานครับ ตรงนี้เป็นการหล่อเทียนนะครับ นี่แหละครับ สามารถทำบุญน้ำปานะได้นะครับ ตรงจุดข้างหน้าตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวนะครับ จะเห็นบรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ บรรยากาศดีมากครับ และที่เห็นสะพานตรงนี้คือสะพานธรรมจักรนะครับ ลมพัดเย็นสบายครับด้านบนตรงนี้ ขอขอบคุณด้วยนะครับทุกท่านครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย และทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะครับจะไปไหนต่อ ให้รับชมกันครั้งหน้าเลยนะครับ สวัสดีนะครับทุกท่านครับ